สวัสดีวันหวยออกเนาะ16 มิยอ67รีวิว95หางมิลเลนเนียม 2000ชุดนี้ก็ 25,000 เนาะ ตามสภาพอย่างที่คุณเห็นเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะยาว 0911514142 นะครับ 0914142 ชันนี่คาร์ดงขุย มาดูทดสอบใช้ก่อน